โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน คิดถึงซิว่าใครที่มาสอนลูก แล้วลูกจะมีอาการขนลุกของความสุข พ่อผู้ที่อยู่สูงที่สุดของที่สูงนั้นกำลังสอนลูก อย่าได้เคยหยุดศึกษาเล่าเรียนการศึกษาเช่นนั้น คำถามศรัทธาอะไรที่ลูกๆเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมา แล้วสัญลักษณ์ของผู้ที่มีสติปัญญาที่เต็มไปด้วยศรัทธาคืออะไร คำตอบเดี๋ยวนี้ลูกนั้นมีศรัทธาว่าลูกกำลังศึกษา การศึกษานี้ที่จะมาเป็นราชาของราชาผู้มีมงกุฎสองชั้น พระเจ้าเองกำลังสอนลูกแล้วทำลูกให้เป็นนายของโลก ลูกลูกเดี๋ยวนี้ได้มาเป็นลูกของท่าน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ลูกนั้นควรจะไม่ว่างเว้นอยู่ในการศึกษานี้ ดังเช่นที่เด็กเล็กๆนั้นจะไม่ชอบที่จะไปหาใครนอกจากพ่อแม่ของเขา ดังนั้นลูกๆก็เช่นกัน ได้พบพ่ออันไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นไม่ควรชอบที่จะไปหาใครอื่นใด ลูก ลูกควรจะมีการจดจำของผู้เดียวนี้เท่านั้น สาระของคุณธรรมจุดแรกพระเจ้าเองเป็นครูสูงสุดกำลังสอนเรา เพราะฉะนั้นให้ศึกษาเล่าเรียนอย่างดีมากๆและทำตามคำสั่งของท่าน จุดที่สองให้มีโยคะเช่นนั้นอยู่กับพ่อที่ลูกนั้นจะสะสมพลังของความเงียบให้พิชิตโลกด้วยพลังแห่งความเงียบ จงกลับมาบริสุทธิ์จากที่ไม่บริสุทธิ์ พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ประทานและเป็นผู้ประทานพรและอุทิศเวลาความคิดของลูกในการทำงานรับใช้ เดี๋ยวนี้แทนที่จะใช้เวลาของลูกในเรื่องไม่เป็นเรื่องกับตัวลูกเอง สำหรับร่างกายของลูก สำหรับจิตใจของลูก สำหรับการภาคเพียรทางจิตวิญญาณของลูก หรือเพื่อที่จะเติมเต็มการรับผิดชอบในความสัมพันธ์ จงอุทิศเวลานั้นในการที่จะทำงานรับใช้นี้ เดี๋ยวนี้ให้เฉลิมฉลองพิธีอุทิศตนนี้ ขอให้มีความรักที่จะทำงานรับใช้ในทุกๆลมหายใจและคงอยู่อย่างดูดซับในการทำงานรับใช้ โดยการมั่นหมายตัวลูกเองในการทำงานรับใช้ ลูกก็จะได้รับของขวัญเพื่อความก้าวหน้าในตัวเอง อย่างต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ การให้ประโยชน์กับตัวลูกเองถูกล้อมไว้ในการให้ประโยชน์โลก เพราะฉะนั้นจงมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลา เป็นนายผู้ประทานและเป็นผู้ประทานพร คติพจน์ให้ลดความอยากของลูก แล้วปัญหาของลูกต่อมาก็จะลดลงด้วย อัจฉะ โอมชานติ